เขาจะกลับมาไหม1 2 3เลือกค่ะ สำหรับคนที่เลือกหมายเลข1เขาจะกลับมาไหม <laughs> พระแม่กาลี <laughs> เขาจะกลับมาไหม ก็ อาจจะต้องใช้วิธีการข่มขู่เล็กน้อยนะคะเขาถึงจะกลับมา แล้วคนที่เลือกหมายเลข2นะคะเฮงเจียขี่พายุทะลุฟ้ามาเลยนะคะ ก็ ไปงานปาร์ตี้ดีกว่านะคะเขาจะกลับมาใหม่ <laughs> ไปฉลองดีกว่านะคะ อาจจะได้พบคนใหม่ที่ดีกว่านะคะ โอเคก็ ขอพรให้มีแฟนใหม่ดีกว่าเนาะ คงไม่มาแล้วอะค่ะ อุปสรรคมันเยอะนะคะ ก็สำหรับคนที่ เลือกหมายเลข1นะคะ ก็อาจจะต้องบังคับกันนิดนึง แล้วก็ คนที่เลือกหมายเลข2เขาจะกลับมาไหมก็ ให้เรามีความสุขนะคะ แล้วเขาจะกลับมา แล้วก็สำหรับคนที่เลือกหมายเลข3ก็ น่าจะยากนะคะ ก็วันนี้ใครที่อยากจะดูเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะ เรามี playlist ไว้ แล้วก็สำหรับใครที่อยากดูไพ่กับอาจารย์ออบขวัญนะคะ แล้วก็หรือว่าเรียนไพ่กับอาจารย์ออบขวัญก็รายละเอียดใต้คอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ